แยกกันแทบไม่ออกเลยใช่ไหมคะ เหมือนมากเลยค่ะเพื่อนๆ แล้วของปลอมเนี่ยก็ดันงานดีด้วยนะคะ ฟอไม่ได้ซื้อมาถูกนะ ซื้อมาตั้ง 2,000 กว่าบาทแน่ ซื้อมาจากร้านค้าออนไลน์ค่ะ ต้องมาดูคลิปนี้นะคะ จะได้ไม่ถูกหลอกเหมือนฟอค่ะ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับสู่ Forfa Style นะคะ โจมาโลนแท้ปลอมต่างกันยังไง มาดูให้ชัดๆกันไปเลยค่ะ จะได้ไม่โดนหลอก
มาเริ่มที่ถุงกระดาษกันเลยนะคะ ถ้าเกิดมองผ่านๆก็แทบจะไม่มีอะไรที่แตกต่างกันเลยค่ะ ถือว่าเหมือนมากๆเลย ลองทายกันเล่นๆดูก็ได้นะคะ ว่าฝั่งซ้ายหรือฝั่งขวาที่เป็นของปลอม ขอเฉลยเลยค่ะ ฝั่งซ้ายคือของปลอมนะคะ จากนี้ไปของที่อยู่ฝั่งซ้ายจะเป็นของปลอมนะคะ ส่วนฝั่งขวาจะเป็นของแท้ค่ะ ซึ่งโลโก้ของถุงเหมือนกันมากๆค่ะ เดี๋ยวเรามาดูด้านข้างกันบ้างนะคะ เมื่อลองเทียบด้านข้างดูแล้วนะคะ ก็มีความเหมือนมากค่ะ ด้านความสูง ด้านขนาดก็เท่าๆกันเลยนะคะ แต่ที่รู้สึกว่าแตกต่างกันได้เลยเนี่ย ก็คือเนื้อกระดาษค่ะ ของแท้เขาจะมีความสัมผัสและรู้สึกว่านุ่มกว่าละเอียดกว่านะคะ ส่วนเรื่องของสีเนี่ยนะ สีของถุงปลอมเนี่ยเขาจะออกโทนเหลืองกว่าค่ะ ต่อไปเรามาดูข้างในกันบ้างนะคะ ว่ากล่องเนี่ยหน้าตาต่างกันยังไง เมื่อมองดูแล้วนะคะ ก็จะเห็นความต่างที่ชัดเจนเลยค่ะ ของแท้ขนาดความสูงจะอยู่ที่ 15 เซนนะคะ ส่วนของปลอมขนาดความสูงจะอยู่ที่ 19 เซนค่ะ ส่วนของเนื้อกระดาษนะคะ ค่อนข้างใกล้เคียงกันมากๆเลยล่ะค่ะ แยกแทบไม่ออกเลยนะคะ ข้างในเนี่ยนะคะ ของปลอมเขาจะมีกระดาษเหมือนคล้ายๆกระดาษไขค่ะ สีดำนะ คลุมมาด้วยนะคะ แต่ว่าจะเป็นเหมือนกล่องเฉยๆนะคะ ไม่ได้มีล็อกอะไรนะคะ เรามาดูในส่วนของขวดน้ำหอมกันบ้างนะคะ หยิบออกมานะคะ ก็แทบไม่รู้เลยค่ะ เพราะว่างานมันดีมากๆนะคะเพื่อนๆ ก็ลักษณะจะเป็นขวดแก้วหนาๆเลยนะคะ ฉลากที่แปะอยู่ด้านหน้านะคะ ก็ทำมาจากกระดาษนะคะ จะมีความมันเล็กน้อยนะคะ แต่ว่าข้างหลังเนี่ยมันเหมือนมีการแปะฉลากอะไรสักอย่างทับลงไปนะคะ ก็เห็นฉลากด้านในนิดๆนะคะ ส่วนหัวสเปรย์นะคะ ก็จะเป็นหัวสเปรย์แบบปกติเลยค่ะ ฟอคิดว่ามันเหมือนของแท้มากๆเลยนะคะ ลองฉีดดูค่ะ ก็ให้ละอองฝอยออกมานะคะ ก็ปกติเลยค่ะ เรามาดูฝั่งของแท้กันบ้างนะคะ ขนาดกล่องเขาก็กระทัดรัดกว่านะคะ อย่างที่บอก ส่วนเปิดออกมาก็จะเป็นล็อกนะคะ ที่วางขวดน้ำหอมแบบนี้เลยนะคะ ก็คือพอดีขวดเลยนะคะ เรามาดูในส่วนของขวดน้ำหอมกันบ้างนะคะ ฟอมองว่าวัสดุขวดแก้วหนาๆแบบนี้เนี่ยมันค่อนข้างคล้ายกันนะคะ ของปลอมก็ใช้แบบนี้เหมือนกันค่ะ แต่ว่าฉลากของเขานะคะ จะมีความละเอียดกว่านะคะ แล้วก็ขอบสีทองเนี่ยนะเขาจะเห็นได้ชัดเจนกว่านะคะ และที่สำคัญนะคะ ฟอซื้อมาจาก King Power นะคะ ก็จะมีสติกเกอร์ King Power นะคะ แล้วก็ฉลากภาษาไทยแปะอยู่ด้วยค่ะ ในส่วนของหัวฉีดนะคะ เปิดออกมาก็เหมือนกันเลยค่ะ แล้วก็ฉีดออกมาก็เป็นละอองฝอยเหมือนกันเลยค่ะ เรามาเทียบสีกันใกล้ๆเลยนะคะ ว่าสีของแท้กับของปลอมเนี่ยต่างกันยังไง เห็นไหมคะ ว่าสีของปลอมเนี่ยนะเขาจะออกเป็นทางสีเหลืองๆนะคะ ส่วนสีของแท้เนี่ยจะเป็นสีที่ใสนะคะ เรามาสรุปกันดีกว่านะคะ ข้อสรุปอย่างแรกเลยก็คือสีแตกต่างกันนะคะ ของแท้จะเป็นสีใส ส่วนของปลอมจะเป็นสีติดเหลืองนะคะ ข้อที่2นะคะ ฉลากจะมีความต่างอยู่นิดนึงค่ะ ของปลอมเนี่ยตรงขอบสีทองทองนะคะ ระยะห่างของขอบเนี่ยมันก็จะไม่ค่อยเท่ากันนะคะ ก็คือไม่สมมาตรค่ะ ส่วนของแท้นะคะ ตรงขอบทองเนี่ยนะจะเห็นสีทองชัดเจนนะคะ แล้วก็ระยะห่างของเขาเนี่ยนะคะ มีความสมมาตรนะคะ แล้วก็เท่ากันทุกฝั่งเลยค่ะ ส่วนด้านหลังนะคะ เรามองว่ามันคล้ายกันมากๆเลยนะคะ ตัวหนังสือบาร์โค้ดทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยเหมือนกันมาก แต่ว่าของปลอมเนี่ยฉลากมีความไม่เนียน เพราะว่ามีฉลากซ้อนกันอยู่นะคะ แปะทับกันไว้นะคะ ส่วนเรื่องของขอบทองเนี่ยก็อย่างที่บอกนะคะ ของปลอมมันจะไม่ค่อยเท่ากัน ส่วนของแท้เนี่ยนะจะเท่ากันทุกมุมทุกด้านค่ะ ในส่วนของถุงกระดาษเรามองว่ามันคล้ายกันมากๆนะคะ แตกต่างที่เนื้อกระดาษนิดเดียวเองค่ะ แทบแยกไม่ออกเลย แต่ว่ากล่องนะคะจะแตกต่างกันชัดเจนเลยค่ะ ตรงที่ขนาดนะคะ ของแท้จะขนาดเล็กกว่าค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างคะกับคลิปนี้ฟอเชื่อว่าน่าจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆหลายๆคนนะคะ ที่กำลังจะสั่งน้ำหอมออนไลน์ หรือว่าสั่งมาแล้วแต่มีความเอะว่าของที่มีอยู่เนี่ยแท้หรือว่าปลอมนะคะ ถ้าเกิดชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด subscribe ช่องฟอไปด้วยนะคะ เดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย